อัปเดตเครื่องสำอางปลายปี 2025 ชิ้นแรกนะคะที่ปิดจุก ที่เราต้องพกไว้ไง เพราะว่าเผื่อเราแบบวันไหนเราแบบ นั่นแหละ อันแรก อันนี้มันเลียวไปว่ะ อันที่สองนะคะไอบูโพรเฟนนะคะ
มันกระเป๋าเครื่องสำอางตรงไหนวะ
นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางโมจริงๆ คือมีแค่นี้เลย ก็มีกิฟเอาไว้ติดตอนแต่งหน้า
มันเครื่องสำอางตรงไหน
ชิ้นต่อไป <laughs> น้ำหอม น้ำหอมเพื่อแบบกลิ่นตัวอะไรอย่างนี้ เพราะจริงๆแล้วอะเครื่องสำอางมันไม่ได้อยู่แค่ใบหน้า อยู่ที่ overall ความอองถ้าเราปวดหัวเราก็ต้องกินยาแก้ปวดหัวอ่ะเข้าสู่ part เครื่องสำอางแล้วจริงๆนะคะ ก็ชิ้นแรกเลยก็จะมี 2 ชิ้นนี้ฟิลเตอร์ติดผิว ไม่เกินเดือน 4 ปีหน้ามาแล้วแน่นอน เดี๋ยวรับอาสาสมัครเร็วๆนี้นะคะ อันที่ 2 ที่โมใช้นะคะ ก็คือเป็นสีชมพูที่เอาไว้เติมความสีสันบนใบหน้าของคุณ โมเรียกเขาว่าสีชมพู อันที่ 3 ก็คือเป็นสีชมพูอ่อนที่เป็นเหมือน
ไม่ได้ชื่อหมดหรอก
liquid ที่แบบแปะแปะหน้า แล้วก็ลิปค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วจริงๆนะคะ คอนซีลเลอร์ ลิปเขียนขอบปาก ลิปสีอ่อนกับสีเข้ม แล้วก็ลิปที่แบบ glass glass แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนว่าจริงๆแล้วโมเอาไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์กับเกลี่ยขอบปาก จบแล้วกระเป๋าเครื่องสำอางณปัจจุบันของโม มีแค่นี้จริงๆ